เปิดขุมทรัพย์พันล้าน ดาริล ยัง สามีซาร่า กินข้าวแดงแทนวิวาห์หรูล่าสุด 16 มกราคมในรายการชื่อดัง ได้มีการรายงานข่าวดังกล่าวในรายการ โดยบอยบอกว่าไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้น รู้อยู่แล้วว่ามีชื่อไปพัวพัน วันนั้นได้ถามทางซาร่าจดทะเบียนกับเขา แต่งงานกับเขา เช็คดีหรือยัง ทางซาร่าก็ได้บอกว่ารู้เหมือนกันว่าเขาถูกกล่าวหาว่ามีข่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว แต่ที่ผ่านมาคบกันประมาณ1ปี การใช้ชีวิตปกตินะ ไม่ได้หลบหนีอะไร เขาออกประเทศก็ปกติทั้งหมด ไม่ได้หลบหนี ไม่ได้มีท่าทีเป็นผู้ต้องหาเลย ก็เลยเชื่อใจเต็มอก แต่ถูกกล่าวหาเท่านั้น เขาก็ได้โทรมาชวนไปแต่งงาน จากนั้นก็ทราบว่ายกเลิกงานแต่ง และสามีของเขาที่จดทะเบียนแล้วก็ถูกจับกุมที่สนามบินภูเก็ต เรื่องที่โดนความขอไม่เล่า ติดต่อซาร่าไม่ได้ ฉันสงสารซาร่านะ เป็นผู้หญิงที่ต้องใช้อาภัพรักจริงๆก่อนหน้านี้พ่อของบุตรทั้งสองคนก็ไม่ได้แต่งงาน พอจะแต่งงานก็สวัสดีปีใหม่ ก็ถามตรงๆว่าท้องหรือเปล่า เขาหัวเราะแล้วบอกไม่แปลกที่จะถาม เขาบอกหนูไม่ได้ท้อง แต่ผู้ชายคนนี้รักเธอ ถ้าซาร่าให้ความช่วยเหลือในการหลบหนี รู้ว่าผัวตัวเองเป็นผู้ต้องหาจะพามาออกสื่อไหม บอกตรงๆว่าเธอบริสุทธิ์มากๆ นี่คืออีกหนึ่งบทเรียน ซาร่าบอกกับพี่บอยวันนั้นว่าบทเรียนกับผู้ชายทั้งหมดสอนจริงๆ ขอเริ่มต้นกับผู้ชายคนนี้ เขาบอกว่าหนูมั่นใจว่าเขาไม่เกี่ยวข้องจริงๆ ถ้าเขามีความผิดจะออกสื่อให้สัมภาษณ์ไหม ผู้ชายให้สัมภาษณ์คู่นะ พอออกสื่อไปวันนั้น อีกวันเป็นเรื่องเลย ดูความเดียงสาของผู้หญิงคนหนึ่ง ซาร่าพูดชัดเจน อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็เกิด เป็นรักเอ่ยของผู้หญิงคนหนึ่ง สิ่งที่วันนี้พี่บอยกังวลที่สุด คือชีวิต คือซาร่าเป็นยังไง เครียดร้องไห้ อย่างน้อย สิ่งหนึ่งที่ซาร่าบอกพี่บอยในวันนั้นคือ ถ้าการแต่งงานครั้งนี้ไปไม่สวย ซาร่าจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด บุตรทั้งสองจะดูแลให้ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่ไม่ผิดพลาด สถานะงานแต่งในโลกออนไลน์ เอาออกไปแล้ว กระบวนการวันนี้ที่จับกุมได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะซาร่าสนับสนุนข้อมูลด้วย กับบุญผู้จัดการส่วนตัวของซาร่าเปิดเผยว่าตนเองไม่ได้เป็นผู้จัดการดาริล ยัง และก็ดูแลซาร่าแค่เรื่องงาน ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกัน เรื่องความรักของซาร่ามีคนคุยหลากหลาย พอไม่เปิดตนก็จะไม่รู้ว่าคือใครยังไง แต่รู้ว่าดาริล ยังมาจีบมาคุยกับเขา แต่ไม่รู้จริงจังขั้นไหน แต่พอมีข่าวแต่งงานออกมา มันเป็นเรื่องที่เขา plan ด้วยกัน ตนก็ตกใจ แต่ไม่ได้ยุ่งเรื่องแต่งงานเขาเลย นอกจากนี้ยังเผยด้วยว่า ตอนนี้ตนก็ไม่รู้ว่าซาร่าจะเอายังไง คือเขาก็บอกว่าเครียดมาก ส่วนบุตรน้องแม็กซ์เวลล์เขาก็คุยกับพ่อเขาปกติทางโทรศัพท์ แล้วก็อยากพูดให้ทุกคนสบายใจว่า ตอนนี้บุตรของซาร่าอยู่กับตายาย